หอมจ้า หมูกับหมูติดมันน้อยๆจ้า มื้อนี้จะมากินเฝอเด้อจ้า เฝอส่งตรงจากเมืองลาวเลยจ้า เส้นเฝอจ้า หรือว่าเส้นก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กนะคะ นี่ โอ้ ไอทวนๆเลย มาปรุงก๋วยเตี๋ยวจ้าบัดนี้ ตักน้ำซุปใส่เลยจ้า ใส่หมูค่ะ เหมือนคลิปก่อนเลยนะจ้า ใส่น้ำซุปลงไปเลยจ้า ปรุงกับปรุงคือคลิปก่อนๆเลยนะคะ สิมาใส่กระเทียมเจียวจ้า กระเทียมเจียวต้องใส่น้ำมันเจียวจักหน่อยนะจ๊ะ ใส่แล้วเราก็มาปรุงบัดนี้ ปรุงใส่พริกบัดนี้ พริกก็เจียวเองเด้อจ้า ย้านบ่เผ็ด ใส่ไปอีกจ้า พริกไทย ตามต่อด้วยพริกไทย น้ำปลาจ้า ซอสพริกจ้า น้ำตาล ตามด้วยผักชีต้นหอมจ้า ตามด้วยบัวนี่ หอมบัว หอมบัว ยันบ่เปรี้ยวจ้า ใส่บักนาวต่อไปอีก นี่ ใส่บักนาวจ้า มาคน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 โคเลโคเลเลย แบบนี้ แซ่บคักจ้า ใส่หมู อันหมูตอน ใส่ตอนหมู หมูแบบหมูติดมันหน่อยๆจ้า หมูติดมันหน่อยๆ สับเป็นลูกเต๋า สีสันเป็นตาแซ่บ โอ้โห เป็นตาแซ่บนะจ้ะทุกคน มากินนำกันเด้อพี่นะ ตอนหมู บ่ต้องใส่ลูกชิ้นจ้า เพราะว่าบ้านนี้บ่ค่อยมักปานใด ก็กินได้อยู่จ้า ถ้ามันมีเนาะ อันนี้มันบ่มีลูกชิ้นจ้า ก็เลยบ่ได้กิน ก็บ่ได้ใส่ สูตรปรุงอันก๋วยเตี๋ยวก็เอาไปใช้ได้เด้อจ้า สูตรนี้แซ่บจ้า แซ่บ อันนี้หมูอ่อนติดน้ำมันจักหน่อยนะจ้า แต่ว่าตุ๋นแล้วละจ้าเนี่ย ตุ๋นแล้วให้มันนุ่ม ให้มันเปื่อยจักหน่อย ตุ๋นกำลังแซ่บนี่จ้า บ่ต้องอิหยังมากมายจ้า มาจ้า ลงมือเลยบัดนี้
ถ้วยนี้ก็แม่นของสามีจ้า ของแฟน เป็นตาแซ่บบ่จ้า อันนั้นสองถ้วยน้อยๆ นั่นแม่นของลูกสาว เพิ่นบ่กินเผ็ด เพิ่นบ่กินผักจ้า ก็เลยได้ใส่แต่เส้นกับตอนให้เพิ่น เรียบร้อยจ้า Very good จ้า ลงมือเลยบัดทีนี้ มีผักนำเด้อนะ มีผัก มีกะปินำจ้า สูตรนี้เด็ดจ้า แซ่บแฮง บอกว่าแซ่บเลิศค่ะ ไปกินกันเลยจ้า บัดนี้ แซ่บๆ แบบนี้เด้อจ้า เป็นตาแซ่บคัก ของลูกสาวเพิ่นบ่กินเผ็ด บ่กินผัก ก็ได้กินแต่เส้นกับตอนจ้า เป็นตาแซ่บเนาะพี่น้อง มากินนำกันจ้า
นี่ล่ะจ้า ขั้นตอนก็บ่มีหยังหลาย ลองปรุงเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เทื่อหากว่าติดใจจ้า